ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บูธรถยนต์ Ford กันแล้วนะครับผมก็ด้านหลังผมเลยครับมาพร้อมกับรถกระบะ
ครับผม
Ford Ranger ครับ แต่ว่าคันนี้จะดูแบบ
ตัวแต่งนะใช่ตัวนี้เขาไปแต่งแข่ง
ซิ่งๆหน่อย
Thailand Super Series มานะได้มา2 ถ้วยนะตัวนี้นะ
ครับผม เรียกว่าน่าจะคันจริงเลยนะ
คันจริงเลยคันจริงเลย่
มีร องรอยการซิ่งอยู่นะครับผม
เนี่ย อันนี้ยังมี รอยชนอยู่เลยนะ
ใช่
ก็เป็นการเอา Ford Ranger นะครับมาแต่งนะครับตัวล่างไอ้ตัวเตี้ยไม่ใช่ตัวล่างอ่ะตัวเตี้ยนะครับแต่ว่าข้างๆกันนะครับแล้วตัวนี้ก็คือแต่งขายนะตัวนี้แต่งขายคือตัว
ครับผม ครับ ใช่ก็อาจจะได้แบบมีแรงบันดาลใจมา
ก็คือ Ford Ranger XL Street นั่นเองนะฮะก็เอาตัวแต่งตัวเตี้ยนะครับมาแต่งนะครับก็
ครับผม ครับผมมาตกแต่งรอบคันจะเห็นได้ว่านี่ กระจังหน้าเองครับก็คือต้องบอกว่ายุคตัวปรับโฉมรุ่นปี 2021 ของ Ford เนี่ยกระจังหน้าเขาอะไรต่างๆคือมีการเลือกใช้สีดำแต่ว่าส่วนที่แตกต่างอะไรตรงนี้ครับ ก็จะมีการเล่นสีเล่นโครเมียมต่างๆใช่
มี สีแดงนะ แล้วก็
ล้อดำ
ล้อดำ
ก็เป็น อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้เหมือนกันนะครับผม
ได้ แล้วก็พวกเครื่องยนต์ครับยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับก็คือ 2.2 เทอร์โบนะ
ครับพี่เอิร์ธ
อยู่ที่ตัวเกียร์ก็เป็น6 speed นะครับ
ใช่แล้วครับผม
ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 669,000 บาท
9,000 บาท
อันนี้ไม่พอครับยังมีอีกเยอะแยะมากมายครับด้านหน้าแน่นอนว่า Ford Ranger Raptor นะฮะ
ก็
ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เช่นเดิม
ต้องใช่ครับผมก็โมเดลใหม่นะครับผมคันนี้
ก็เป็นอันนี้เป็นโมเดล 2020 นะมันเป็นโมเดลตัวเดิมที่ผมเคยไป
ใช่
test ที่เวียดนามมา
ครับพี่เอิร์ธ
ใช่ก็คือตัวนี้แหละนะครับก็ยังบึกบึนยังเป็นที่นิยมอยู่เหมือนเดิมเรียกว่าขายเมื่อไหร่ก็ยังยิ่งเป็นที่นิยมอยู่นะ
ก็เรียกแบบยังความเป็นที่สุดอยู่นะ
ใช่
ความโดดเด่นของเขาครับตัวโมเดลใหม่อะไรเงี้ยก็ชุดโคมไฟหน้าต่างๆนะครับผม
ไฟหน้าเขาจะเป็น Full LED หมดแล้วนะครั่บแล้วก็อัปเกรดในส่วนของข้างอุปกรณ์ภายในนะครับมีระบบความปลอดภัยแล้วก็
ใช ครับผม
ตัวข้างๆเนี่ยก็จะมีถ้าจะเห็นเนี่ยมันจะมีตัวที่เสียบ USB นะเพราะว่าเพื่อไว้เสียบกล้องมองหน้ากล้องหน้า
ครับพี่เอิร์ธ อ๋อไม่ต้องไปเดินสายอะไรแบบยุ่งยาก
ใช่ไม่ต้องเดินสายเสียบตรงนั้นได้เลยนะฮะอันนี้ก็ราคาเท่าเดิมนะ
ครับผม
ช่วงล่างฟ็อกเหมือนเดิมนะ
จัดเต็มแน่นอน
โอเค ด้านข้างครับขยับมาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตัว Open Cab นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดลปีใหม่เหมือนกันนะ
ใช่
จะปรับ
2021 ก็จะเห็นได้ว่านี่กระจังหน้า
ก็ปรับกระจังหน้าใหม่นะ
อันนี้ก็ใช้แบบสีดำล้วนนะครับตรงนี้
โอเค นี่นะครับแล้วก็
สีแดงแบบสดมากๆตัวนี้
มี Everest นะฮะ Everest ตัวนี้ตัวสปอร์ตนะ
ใช่ครับผม
ตัวสปอร์ตนะ
ตัวสปอร์ตก็ เน้นสีดำในการตกแต่งด้วยเช่นกัน
ใช่ ก็คือตัวสปอร์ตเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ 2.0 แต่เป็นเทอร์โบ
ครับผม
ไม่ใช่ bi-turbo นะ ไม่ใช่ bi ใช้เทอร์โบเดียว
ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบรุ่นท็อปขึ้นมา
โอเค รุ่นท็อปอย่าง
Titanium Plus อะไรอย่างงี้ก็จะเป็น bi-turbo
ใช่ถ้าไทเทเนียมจะเป็น bi-turbo
ใช่ เราจะเห็นมี
โอเคก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่
กระจังหน้าสีดำคำว่า Everest ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับผม
โอเคก็จะเป็นตัวอักษรตรงนี้หมดเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นไม่ใช่สติกเกอร์นะ อันนี้คือแบบเป็นตัวติดเลยนะ
ก็คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้รุ่นที่ยังไม่ได้ปรับโฉมครับมันจะไม่มีตัวนี้แล้วก็มีลูกค้าเองเนี่ย
ใช่ ก็ไปซื้อไปติดเองใช่ติดเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะ
ไปตกแต่งเพิ่มกันใช่ อันนี้ก็ใส่มาให้แล้วจากโรงงาน
ว่าไป แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะครับ นี่คือรถกระบะ ยอดนิยมนะ รุ่นยอดนิยมก็คือ XLT นะ
XLT ใช่ครับ
ก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะสำหรับ Ford เขา
ของ Ford Ranger เลย
เอง Ford Ranger ใช่ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะฮะ เป็นเครื่องตัวเดิมนะฮะ
ใช่ครับผม ถูกต้อง
อ่ะ
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันนิดนึง
ไปดูรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นตัวที่มีติดตั้ง โป่งล้อเพิ่มขึ้นมา
นี่สังเกตดูนะ นี่ตัวหมุดเขานะครับ มีคำว่า Ford นะ
ใช่
นี่นะ เท่จริงๆนะฮะนี่
ต้องบอกคันนี้มันถูกเพิ่มเติมด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งจาก Ford
อืมครับ
ในส่วนของภายนอกครับเพราะถ้า
อ่า
XLT
อ่า
เดิมๆจะเป็นแบบนี้
อ่า
โป่งมันจะไม่มีแบบ ซุ้มล้อคิ้วเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็กระจังหน้าเองครับ
ไม่มีตัวโป่งล้อนะ
ของ XLT ตรงนี้มันจะเป็นโครเมียม
โอเค
ดำแล้วก็มีกรอบด้านซ้ายด้านขวาที่เป็นโครเมียม
อ่าครับ
ไฟหน้าต่างๆก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับผมล้อสีดำ
อ่าโอเค อืม
มือจับประตูครอบกระจกมองข้าง
ครับ อ่า
นะครับผมกันชนท้าย นี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของ
อ่า
XLT แล้วก็ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยของเขาเองที่เพิ่มเข้ามานะครับผมในรุ่น
อืม อืม
XLT เอง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพวกการพลิกคว่ำ
อ่า
นะครับผมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว
อ่า
การออกการไอระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน HLC นั่นเองก็ที่
อืม ก็มีเพิ่มเติมเข้ามา
ถูกต้อง
จากที่เดิมไม่มีนะ
ใช่แล้ว
โอเคขยับไปด้านหน้านะครับ ก็คือตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัว Wildtrak นะฮะ
ไว้แผงก็ตกแต่งรอบคัน
Wildtrak เนี่ย ใช่ ตัวนี้เนี่ยจะขยับเครื่องยนต์ขึ้นมาแล้วนะ
ครับพี่เอิร์ธ
จะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ตัว 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับก็ให้กำลังสูงสุด
ครับผม
213 แรงม้านะครับ แรงบิด 500 นิวตันเมตร
ใช่แล้ว
นะ ก็ตัวนี้นะฮะ เป็นโมเดลปี 2021 เหมือนกัน
21ใช่
ใช่ เป็น New Ford Ranger นะ
ก็สังเกตง่ายๆครับชุดกระจังหน้าเนี่ยเขาจะดีไซน์แบบในลักษณะเดียวกัน
กระจังนะใช่ อ่า
ใช้พื้นมันเป็นสีดำแล้วตรงนี้ครับตัวนี้มันจะเป็น สีดำนะตรงโลโก้ Ford ปกติมันจะเป็นแบบ
ครับเอาสีฟ้า
สีน้ำเงินสีฟ้าใช่และตรงนี้เขาก็เลือกใช้สีเดียวกับตัวรถ
ตัวรถนะครับผม
นะครับ
แล้วก็มีด้านนู้นนะฮะ จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น Titanium Plus ไหม ใช่ครับ ตัวนี้เป็น 1.799 ล้าน นี่คือ Titanium Plus นะครับ
ก็คือตัวท็อปสุดเลยของ Everest
พอดีน้องก็ถ่ายอยู่นะ <laughs> ขออนุญาตขับขยับมาข้างด้านหลังนะ ดูความกว้างขวางนะครับ ของตัว ช่องเก็บสัมภาระตรงนี้นะ แล้วก็มีด้านหลังนี่จริงๆลองนั่งแล้วนั่งได้จริงนะ
อืมถูกต้องก็เป็นเบาะสามแถวแล้วส่วนของเบาะแถวที่สามเองครับมันก็ปรับ
นั่งได้จริงนะ พับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะ
พับ ได้แบบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับกดปุ่มเดียวสบายๆลงไป
เนี่ยเห็นไหม
ก็ได้ทั้งสองฝั่งนะ
ใช่ใช่ใช่ลองอีกฝั่งหนึ่งลองอีกฝั่งหนึ่งดูจะกว้างไหม
แล้วก็ มันจะ แยกส่วนแบบ50-50
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะมีตัวที่เป็น ซันรูฟนะ อยู่ตรงนู้นนะเป็น
Panoramic
panoramic นะโอเค
Moonroof นั่นเองนะครับ
แล้วก็จะมีแอร์แถวที่3นะมีอยู่
ใช่เรื่องความเย็นความสบายหายห่วง
ใช่ นะครับ
นะครับ
แล้วก็ คันนี้ก็เป็นอีกรุ่นนะฮะที่ยังขายอยู่นะ ยังอยู่นะครับ ก็คือตัว Ford Mustang นะครับ ยังมีอยู่ทั้งรุ่นที่เป็น 2.3 EcoBoost นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น
ครับพี่เอิร์ธ
5.0 นะฮะ
โอ้โหแน่นอนใหญ่มาก
นี่ พยายามอยากเดี๋ยวงวดนี้นะฮะจะพยายามขอเอาตัว 5.0 มา test ให้ได้นะครับ
ครับพี่เอิร์ธ
รอบที่แล้วนะครับ เรา test ตัวที่เป็น 2.3 EcoBoost ไปเรียบร้อยแล้ว
EcoBoost
แค่นั้นก็แรงแล้วนะแค่นั้นก็แรงแล้วเอาวันนี้ยังวุ่นวายวุ่นวายหน่อย
ใช่ อ่า
ต้องขออภัยนะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยเพราะว่า มีการทำงานอยู่หลากหลายรุ่นนะฮะอยากหลากหลายทีมนะฮะ
ใช่ อ่า
ก็แต่เราก็มาถ่ายนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อมาดูครับภาพกว้างๆนะฮะ
ให้ ได้ดูกันใช่ครับผม
ก็อย่าลืมมาแวะชมได้นะครับ Ford เอามาทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ
อืม
มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะและที่สำคัญโปรโมชั่นที่เขากำลังชูอยู่ช่วงนี้เลยก็คือตัวที่เป็นรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปีนะ
ถูกต้องครับ
หรือว่า 150,000 กิโลเมตรแล้วอะไรถึงก่อนนะครับ ก็ถือเป็นประกันพิเศษนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมา
ต้อง ใช่
ที่งาน Motor Expo 2020 นะครับ ที่เมืองทองธานีนะฮะใครสนใจก็แวะมาได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้เลยฮะจนถึงวันที่ 13 ธันวาคมนะฮะก็ลองแวะมาดูครับ
ใช่
มาดูMustangเลยเราลองงี้เลย
ใช่
นะครับ 5.0 ลิตรนะฮะโอเค เดี๋ยวบูธต่อไปเราไปที่ไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ